จับมือนี่นี่จับมือหมานนี่จับมือหมานนี่เอาเอาตังค์ให้หลานนี่แม่
อย่าบังคอย
ยายหานี่จ้ะ
อืม
กันใส่ นี่ล่ะเพิ่นอยากเห็นอยากเห็นแปดสิบแปดปีแล้วเคยมากก็ได้มาก
ไปไป
แม่นได้จมปากจมคำไว้นี่ล่ะ
ปาตาเนี่ยมันเกินก็สู่อย่างสู่แนวเด้อเนาะแม่เนาะ
แม่นมันไปบ่ได้เลยมันบ่เห็นหุ่ง
เออ ตาก็บ่เห็นหุงบัดนี้หัวก็ปวดเด้บัดเนี่ย
ปวด
จักมือมันเป็นอยู่จักมือ
โอ้ยหกเดือนละ
นี่
แต่มันบ่เห็นบัดนี้มา
อืม
มาเว้าอุ๋งอิ๋งมาได้สองเดือนก็เที่ยวหาหมอนั่นล่ะ
ตอนนั้นยังปวดอยู่ติแม่ยังปวด
ก็บ่ปวด
เออ
พออยู่ แต่ว่าตามันก็ยังยังบ่ทันเห็นชัดปานใดดอกแต่ว่ามันก็ไปได้กว่าเก่า
จ้ะ โอ้ยมันเป็นตะงึดตะงอแต่พี่น้องเอาเคยเห็นแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่ามื้อวานนี่ก็ว่าแม่เราเป็นได้เฮ้ยที่พ่อที่ฝากตังมาเมื่อวานนี่
อืม
ที่พ่อพิษณุวิษณุนี่แล้วก็ว่าได้จมปากจมคำไปคือกัน ว่าแม่เป็นอีหยัง
อืมจม
ก็ไข้พะนะ
ไผบ่เชื่อก็เชื่อเองนี่แหล้ว
เออแล้วโทรมาเออ ไม่จริงก็แล้วว่าคือบ่ถามเนาะถามไม่ได้ในโทรศัพท์ซะเถอะ
เพราะว่าก็ติดตาม เออเพราะว่าก็ติดตามพออยู่ติดตามพอนอนติดตามเบิดละซุ่มไปนำกันนี่พอการใช้นี่
เออ บ่อยู่ใกล้ๆว่าติ อื
ก็บ่ว่าเชื่อหรือบ่เชื่อเนาะเฮาเห็นเฮาก็เชื่อเองเฮานี่ล่ะเพราะว่าเฮาเฮาก็เบิ่งหมู่มาโดน
ม จ้า อืมว่าลองมึงก็นะถือกับเจ้าของเนี่ยว่าติ
แม่น
มันผัดประจบเหมาะพอดีเนาะแม่
มันมันก็จบทุกเรื่องล่ะสร้างมัน
อืม เดี๋ยวนี้ก็เซาปวดแล้ว
ก็เซาปวด
ตาก็เริ่มเห็นหุงขึ้นมาจักหน่อย
เออเริ่มเห็นหุ่งแหน่จักหน่อยพอไป
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็มันปวดหัวเนาะคนเฮาก็ปวดหัวเนี่ยผมมัน
ปวดหัวนี่ช่วงนี้ออกมา
บ่มีสาเหตุเลยติแม่ที่แรก
มันบ่บ่บ่ได้มีสาเหตุแต่ว่าอยู่ซื่อมันก็ฝ้าไปฝ้าไปนะ
เออ เอาตากูเป็นหยังวะติ
หมอเพิ่นก็ที่แรกก็ว่าเบาหวานขึ้นตาบ่ยายบ่
ไปตรวจก็บ่มี
ไปตรวจตรวจหาหยังก็บ่พ้อตรวจหากะกระจกต้อกระจกต้อหยังต้อหยังก็บ่มีจักต้อ
ต้อกระจก ก็บ่มี โอ้ย
แต่ว่ากูแนวบ่เห็น
เออคนเฮานี่ก็
มันสิมาปาฏิหาริย์นำลูกสาวนี่บ่ก็เลยว่า
เนาะ สาธุเด้อให้สวงให้เซาอีหลีนะเด้อว่าติ
อืม
กีฬาน้อยเขาอยู่ปอใดสันลูก
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้ว ทุกคนก็ต้องอึ้งทุกคนเห็นแล้ว ทุกคนก็ต้องมีความคิดคล้ายๆ เหมือนสายล่านี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง สายล่าบอกแล้วนี่ครับ ความมหัศจรรย์ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทาน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างคือความมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความศรัทธาล้วนๆ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศสายล่าเปิดให้ดู ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ คนที่เขามีความตั้งใจ อยากจะเห็นอุ๋งอิ๋ง มันเป็นอะไรที่สายล่าพูดหลาย ๆ คลิปเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอยากสัมผัส อยากเห็นตัวเป็นๆอยากทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความอยากจะมาใกล้ชิดกับน้อง คุณยายเห็นไหมครับสายล่าเพิ่งพูดไปเมื่อวานนี้คลิปเมื่อวานเกี่ยวกับแฟนคลับ เอฟ ซี ของซุปตาทำไมถึงต้องมีผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นนี้ เขาเรียกว่าอยากจะมาเห็น อยากจะ อยากทุกสิ่งทุกอย่างอะความความต้องการที่อยากจะมาสัมผัสอยากเห็นน้องอะคุณยายถือว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุเยอะแล้ว นี่แหละครับ ลูกหลานได้พามา เพราะด้วยจิตด้วยใจที่อยากเห็นอุ๋งอิ๋ง เป็นอะไรที่โดนใจอยากจะจับมือน้อง อยากอยากจะสัมผัสมวลมันเขาเรียกว่ามวลพลังงานพิเศษอะแต่ล่าขอขอขอใช้คำนี้เป็นมวลพลังงานพิเศษ หุ้มล้อมกันโอ้โหทุกคนอยากเห็น ทุกคนเห็นตัวจริงของน้อง ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคือตัวน้อยแท้คือน่ารักแท้นี่แหละครับสารพัดที่เขาอยากที่เขามีความต้องการที่อยากจะมาเห็นน้องแต่ล่าบอกแล้วว่าพี่น้องทางนาจรวย เป็นอะไรที่เฝ้ารอคอย เพราะว่าอยู่ที่นี่นานๆทีจะมีหมอลำใหญ่มาทำการแสดง ปีนี้เป็นปีที่สองงานศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่พี่น้องอำเภอนาจรวยให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง แล้วที่สำคัญนายอำเภอเป็นเป็นนายอำเภอที่รักหมอลำวัฒนธรรมอีสานทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องเอ่อนาจรวยก็จะได้เห็นหมอลำใหญ่หลายๆ คณะที่ไปทำการแสดง ปีนี้เป็นปีที่สองสาวน้อยไปทำการแสดงเป็นปีที่สองนี่แหละครับ สุดประทับใจที่สุด ได้ข่าวมาว่าตอนนี้กำลังหาคิวเมื่อคืนเป็นไงครับสี่ทุ่มคนยังอออยู่หน้าปากทางเข้า ที่ขายตั๋ว ร้านแตกเป็นที่เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับด้วยความรักความศรัทธาที่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วบ้านทั่วเมือง เขาเรียกว่า ให้ความศรัทธาในตัวของอุ๋งอิ๋งและที่สำคัญเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอะไรที่ทุกคนจับจ้องอยู่ในชั่วโมงนี้เพราะว่าเป็นหมอลำกระแสที่นำโด่งเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดในชั่วโมงนี้แล้วเป็นไงครับ ภาพบรรยากาศสิ่งมหัศจรรย์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ สายล่าก็ยังพูดไปอีกหลายๆคลิปว่าไปที่ไหนสาวน้อยไปทำการแสดงที่ไหนเราก็จะเห็นภาพแบบนี้เกี่ยวกับวาจาสิทธิ์ของน้องคุณแม่เป็นอะไรไม่รู้ปวดลูกตาตาฝ้าตามัวตามองไม่เห็น ไปทำทีที ทีซีสแกนสมองก็ไม่เห็นคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับโรคสายตาก็วินิจฉัยไม่เห็นสาเหตุทุกสิ่งทุกอย่างคุณแม่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อย ติดตามมาโดยตลอดทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งไหนไม่ลองมันก็ไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความศรัทธาอยู่ในใจอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็นี่แหละครับก็เหมือนทุกคนจมปากจมคำอยากคือเขาเรียกว่า ผ่อนหนักให้เป็นเบาคุณแม่ท่านนี้ก็ยังบอกว่า จะ เขาเรียกว่าจะผ่าผ่าตัดใหญ่ขอขอผ่าตัดใหญ่เป็นผ่าตัดน้อยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นจริงสิ่งที่ คุณแม่ท่านนี้ได้เขาเรียกว่าภาวนาแล้วก็ใช้วาจาสิทธิ์ของน้องจากผ่า ผ่าตัดผ่าตัดใหญ่ก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเจาะ เจาะสันหลังไขสันหลังไปตรวจทุกสิ่งทุกอย่างจากวันนั้นที่คุณแม่ได้ภาวนาใช้วาจาสิทธิ์ของอิง มันก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆจากตามองไม่ค่อยเห็นก็มองเห็นสิ่งที่ปวดตัวเองก็ไม่ปวดคุณแม่บอกว่าไม่อยากจะปวดถ้าปวดแล้วมันทรมานทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงทุกวันนี้เป็นอะไรที่วิเศษที่สุดสำหรับคุณแม่ก็เหมือนกับหลายๆคนคนไหนเชื่อเขาก็เชื่อคนไหนไม่เชื่อหาว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาเจอกับตัวเองมันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์สายล่านี้ประทับใจภาพที่อุ๋งอิ๋งไปหาคุณยายเป็นอะไรที่สายล่ามีความคิดคิดไปถึงนู่นอ่ะทำไมน้องถึง น้องถึงจะมีมีแต่คนที่อยากจะใกล้ชิดอยากสัมผัส เธอคือนางฟ้าหรือธิดากันแน่นี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดอ่ะสายล่าเห็นนี่น้ำตาซึม คุณยาย เห็นคุณยายเห็นน้องคุณยายดีใจมันเป็นอะไรที่เหมือนเหมือนกับมีสิ่งที่ มามาเพิ่มพลังมาเพิ่มพลังให้คุณยายเห็นเห็นภาพบรรยากาศช่วงนั้นแล้วที่เอามือจับน้องขอขอจับมือขอจับมือหมานมือโชคของน้องทุกสิ่งทุกอย่างคุณยายมีความสุข คุณยายมองน้องแบบเขาเรียกว่ามองแบบเอ็นดูและทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ประทับใจสายล่ามากภาพคุณยายกับอุ๋งอิ๋งทุกสิ่งทุกอย่างภาพโดยรวมเมื่อคืนทุกคนก็เห็นแล้วมีการเซอร์ไพรส์เป็นไงครับเจมิ่ง <laughs> เจมิ่งมาเซอร์ไพรส์อยู่ อยู่อยู่หน้าอยู่หน้าห้างเลย เป็นอะไรที่เป็นสีสันอีกเมื่อคืนสุดยอดร้านแตกเป็นที่เรียบร้อยจะไม่แตกได้ไงครับบัตรแข็งขายก่อนล่วงหน้าไปโอ้โหเขาเรียกว่า สุดยอดอ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ทางนาจะหลวยแล้วเป็นอะไรที่ทุกคนประทับใจ ท่านนายอำเภอก็หาคิวมาจ่ายเงินร้านแตกแล้วก็มาหาคิวเลยทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับสายล่าพูดไปเมื่อวานนี้เป็นอะไรที่ต้องอายะอีกตามเคยนี่แหละครับด้วยแรงรักด้วยแรงศรัทธาที่พ่อพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งไปที่ไหนก็มีแต่คนให้ความเขาเรียกว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความรักความศรัทธามีให้กับอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วก็มีความสุขนี่แหละครับเขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์แห่งวงการหมอลำที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร ช่วงนี้ได้ยินแต่ข่าวดีๆตอนนี้โรงพยาบาลดังก็เชิญทั้งพ่อโจและอุ๋งอิ๋งไปอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในสายล่าก็ยังหาข้อมูลไม่ไม่ไม่ว่าไปร่วมแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างเราได้ยินข่าวดีมาเราก็มีความสุขแล้ววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับทุกคนอย่าลืมภาพยนตร์คายอ้อวันนั้นคือวันนัดวันแรกของเราที่เรามีนัดที่จะไปเข้าในโรงภาพยนตร์เพื่อไปชมภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่า ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ในวงการหมอลำอีกครั้งเกี่ยวกับผู้บริหารของวงหมอลำมาทำหนังใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เราต้องไปดูลูกสาวว่าวันนั้นน้องจะตีบทแตกขนาดไหนเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่น้องเล่นเป็นภาพยนตร์ใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างวันที่รอคอยก็ใกล้เข้ามาครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับลืมบอกไปวันนี้อยู่บ้านสี่เหลี่ยมอำเภอปะโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์บ้านสายล่าแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ